คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape วันนี้ก็ ไม่ได้เปลี่ยนลวดมาค่อนข้าง 3 เดือนกว่าแล้ว สภาพลวดค่อนข้างจะแทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> ก็ดูสภาพก็ประมาณนี้ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆ FC ก็ถามมาแล้วว่ามันเปลี่ยนยังไงอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากผมไปล้างทุกชิ้นส่วนมานะฮะ คือผมจะถอดหมดเลยนะสำหรับตัวผมเพราะว่านานๆทีก็ทำให้มันดีไปเลย อ่ะ หลายๆคนถามว่าพี่โมลวดให้ดูหน่อยก็โมไปหลายคลิปแล้วอะแต่ว่า อ่ะนานๆทีมา จัดไป มีส่วนไหนบ้าง ใส่ถูกนะ <laughs> รื้อแล้วอะ แต่ว่าผมจะไม่ได้มาใส่ให้ดูนะเพราะเดี๋ยวมันจะเปลืองเวลาเกินไปครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตอนประกอบเสร็จเลยนะ อ่ะหลังจากผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่แท่นตัวใส่รองอะตอมนะอ่ะวันนี้ใช้เป็นไวเท่าแล้วกันอ่ะลวดที่ใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นฟิวส์แคปตันของผมเองนะ <laughs> เนื่องจากช่วงนี้งบไม่ค่อยพอผมขี้เกียจเปลี่ยนลวดด้วยแหละครับเดี๋ยวผมขอหยิบครีมก่อน ผมจะกะแล้ววัดประมาณเอานะถ้าเกิดใครไม่รู้ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่แบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอถอยออกมาก่อนโอเค ผมจะคลายน็อตแบบว่าไม่ออกจากอะตอมนะ ใครที่ไม่เป็นอ่ะไม่ค่อยเป็นผมแนะนำไม่ใส่แบบนี้นะครับ แนะนำไม่ใส่แบบนี้นะ1เนี่ยจะไปคู่กับตรงนี้เห็นไหม ประมาณนี้ แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะใส่สวนทางกันนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็นานๆทีถอดมาประกอบล้างบ้างครับเพราะว่าคราบน้ำยาคราบต่างๆเนี่ยบางทีมันจะเข้านะฮะ1ตรงกับ4แบบนี้ประมาณนี้นะและอีกข้างหนึ่งเนี่ย ผมจะใส่แบบนี้ถ้าเกิดแบบง่ายๆเลยนะ ตรงกับอีกฝั่งหนึ่งแต่อย่าให้ขาลวดแตะกันนะครับแล้วล็อกน็อตหรือว่าจะตัดขาก่อน แต่ด้วยวิธีนี้ โอมยังรีดต่ำไม่พอ <laughs> ไม่ใช่หรอกแบบนี้ผมชอบขวาทับซ้ายซ้ายทับขวามากกว่าก็จะประมาณนี้ นะผมทำให้ดู เพราะว่าที่เอาเจ้าตัวนี้มาโมให้ดูเนี่ย เพราะว่า หนึ่งเลยคือ ทรงคนนิยมมากครับ จะได้ดูเข้าใจทั้งงานโคลนงานแท้นะ นี่ผมจะใส่แบบนี้นะ แล้วผมก็จะวัดแล้วก็ตัดขา เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ คิดถึงบ้างไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ชิดเลยนะ แล้วผมก็จะตัด เห็นไหม อุ้ย คีย์ไม่ได้ใช้นานพังไหมเนี่ย จริงๆหันออกนะ อย่าไปหันเข้าแบบนี้ระวังเข้าตานะครับ ตัดออก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เห็นไหม ผมจะหนีบไปอย่างนี้นะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จะได้ลวดหนึ่งข้างแล้ว ขาพอดีพอดี นะ อ่ะ แล้วเราก็ เอามาอีกข้างหนึ่ง ผมก็ตัดเหมือนกันเลย หรือถ้าใครจะวัดก็ได้นะ ใช้คอยจิกแป๊บหนึ่ง อ่ะมาละคอยจิก หรือใครจะวัดขาตัดก็ได้นะ อันนี้ผมใช้เป็นแกน 2.5 นะครับ เห็นไหม หรือถ้าใครไม่สะดวกนี้ก็ตัดนี้ก็ได้ฮะ วัดกันแล้วก็ตัดขาได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมทำให้ดู จะได้เท่าๆกันหน่อย นะครับ วัด เอาคีมเนี่ยวัด เห็นไหม ตัดเผื่อไว้ก่อนนะ เป็นไง น่าจะพอดีกันนะเนาะ เห็นไหม เป๊ะ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิม แต่งวดนี้เราไม่ต้องละ ช่วงนี้โดนดราม่าไม่รู้เป็นอะไร ดราม่าไอ้คลิปเก่าๆอ่ะ พอเราเถียง พอเราถูก เราไม่ถูกใจเขาก็ด่า เดี๋ยวผมขอวัดนิดนึง โอเค ประมาณนี้เนาะ ได้เท่ากันแล้ว อ่ะ แล้วก็เอาอะตอมเรามา ปั๊บ ผมจะใส่เข้ามาในช่องเดียวกันนะฮะ รูเดียวกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ มันแล้วแต่คนนะ ว่าจะเอาวิธีไหนเลือกเอาเลย ผมไม่ได้ซีเรียส ถ้าคุณมองอย่างนี้ง่ายกว่า คุณก็ใส่แบบนั้นนะครับ อ่ะ ให้ได้แบบนี้ นะฮะ พอรู้สึกจัดมันตรงแล้วเราก็ล็อกน็อต อ่ะ ล็อกเลย ว่าเฮียสั่น มือไม้สั่น ไม่ได้ถ่ายนานมือไม้สั่นเลย ล็อกพอประมาณก่อนนะ อย่าไปล็อกแน่นฝั่งหนึ่ง น็อตมันจะได้เสมอกันนะครับ ขามันจะได้เสมอกัน เราจะได้มาจัดทรงแต่งที่หลังได้นะฮะ ว่ามันตรงไหม นี่มันอ้าไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะหลังจากผมจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเช็คพอประมาณนะเช็คค่าโอห์มดู อยู่ที่ 0.12 โอเค ผมจะใช้ไฟสัก 25 วัตต์แล้วกันนะค่อยๆ burn ค่อยๆกด นะครับ ค่อยๆแต่งค่อยๆกดไปอย่าไปกดแช่นะ แล้วก็คอยดูว่าตรงไหนมาไฟมาไวกว่านะครับอ่ะผมขออนุญาตปิดไฟแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆโอเค ฝั่งไหนมาไวกว่า เอาแหนบมาไม่มีแหนบก็เอาอันนี้เคลียร์ ดั้งเดิมดั้งเดิมสูตรนี้ดั้งเดิม ค่าโอห์มจะอยู่ตอนนี้จะอยู่ 0.12 นะครับแต่พอเดี๋ยวเรา burn อะไรเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ น่าจะเป็น 0.13 ถึง 15 นะ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับพอดีผมติดธุระนิดนึงก็เลยมาไม่ต่อเนื่องเอางี้ดีกว่าค่าโอห์มผมเสือกโมมาได้ 0.11 ดูความลั่นนะครับแล้วก็ดูฟังแล้วก็ฟังเสียงด้วย เอาเป็นไงล่ะฟิวส์แคปตันก็ไม่หมูนะจ๊ะอยู่ที่คนโมนะ อ่ะอีกที เดี๋ยวขอแบบ ใกล้ๆนะขอจับกล้องหน่อย ชัดนะ นี่ขนาดแบบไกลๆนะเนี่ย อะไรเดี๋ยวผมทำภาพ slow motion ให้ดูแล้วกันโอเค